เช้านี้มาเก็บเกสรบอนสีกันนะครับ เกสรบอนสีซึ่ง ผสม ตัวเมียไปเมื่อวานนะครับนี่ข้างล่างสีเหลืองๆนี่คือตัวเมียนะครับ ตัวเมีย ข้างบนเป็นตัวผู้แท่งๆนี้นะครับ แล้วก็ เราจะผสม ตัวเมีย ในวันที่ดอกบานวันแรก วันที่สองเกสรตัวผู้ด้านบนจะให้ ละอองเกสรออกมาคือแบบนี้ นี่คือละอองเกสรบอนสีนะครับฝอยๆฝอยๆนะครับ อันนี้แหละที่เราจะต้องเก็บ เอาไว้ไปผสม กับบอนสีต้นอื่น บางท่านก็ถนัดในการเคาะ เคาะใส่ภาชนะนะครับ แต่สำหรับผม ผมถนัดใช้ พู่กัน ใช้พู่กันอย่างนี้ ผมถนัดใช้พู่กันในการเก็บ เก็บนะครับแล้วก็เอามาใส่ ในภาชนะ มันก็แล้วแต่ทางใครทางมันนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บละอองเกสร ของต้นนี้เลย มงคลปฐมนะครับ ผสมแล้วเมื่อวาน นี่เห็นไหมเด้งดึงดังนะครับ นี่คือละอองเกสร ตัวผู้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วในนี้ เก็บให้หมดเลยครับทั่วดอก ค่อยนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่ค่อย มันก็จะร่วง และท่านก็จะอด อดได้มันในที่สุด แล้วแต่ความถนัดนะครับบางท่านถนัดเคาะโบ๊ะ ได้ทีเดียวหมดเลย แต่ ผมไม่ชอบเพราะว่ามันจะต้องเอามาถ่ายใส่ ไอ้ที่เก็บอย่างนี้อีก เวลาที่เราเทหรือตักเอามาถ่ายเนี่ย มันจะรวมๆกันแบนๆผมไม่ชอบครับผมชอบที่มันเป็นฝอยๆแบบนี้ อันนี้มันเป็น ความชอบส่วนตัวนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมโฟกัส โอ้โหยากมาก นี่ นี่คือละอองเกสร ที่เราตักได้มาก้อนโตเลย ใส่แบบนี้ เนี่ยครับผมชอบที่เป็นฝอยๆแบบนี้ เพราะว่าย้ายไปย้ายมาเนี่ยมันบี้แบน เปียก แบบ แบนๆรวมกันนะครับ มันไม่เป็นละอองละอองแบบนี้ ผมชอบที่จะจับเป็นตัวอย่างนี้อยู่ เก็บต่อนะครับ เก็บให้หมดครับ ตอนนี้มันก็จะมีหล่นตรงนี้ครับ ตักได้ท่านก็ตัก ตักไม่ได้ก็ช่างมัน แตะแตะไปก็ขึ้นแล้วครับ ไอ้อย่างเคาะนะครับผมเคยทำแล้วครับ แล้วมันพลาด <laughs> ล่วงโบ๊ะ หล่นลงดินหมดเลยครับ เพราะว่าผมลองพลาด ลองที่ลองนะครับ แล้วบางทีมันก็ไปโดน กิ่ง ไปโดนก้านโดนใบก่อนแล้วมันก็สั่น ร่วงหมดเลยอด ต้องไปตักตามดินถ้ามันก็สกปรกอะครับ ทางใครทางมันนะครับมีวิธีบางท่านก็บอกว่าทำอย่างนี้สะดวกอย่างนี้สะดวกทางใครทางมันเลยครับ เก็บเกสรบอนสีครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นครับ